สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้พาแก้วนะคะมาพาแก้วแล้วก็มีเพื่อนแก้วมาด้วยนะ เขาอยากมาปลูกต้นไม้ด้วยเพื่อนแก้วมาปลูกช่วยคุณยายปลูกต้นไม้ แก้วร้อนนะต้องเอาเข้าสวนนะ เอาเข้าสวนปลูกต้นไม้วันนี้คุณยายจะพาชมนะคะ เจ้าต้นออมนะคะออมเงินออมเงินออมทองนะคะแล้วก็ประเภทเงินไหลนะคะเงินไหลก็มีเป็นร้อยๆชื่อเลยนะคะ คุณยายก็มีเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะคุณยายก็จะ พูดให้ฟังว่าอันนี้ ในที่คุณยายทำไว้นี้นะคุณยายเอามาจากต้นที่คุณยายถอนทิ้งนะเนี่ยถอนเขาทิ้งแล้วนะคะเขาก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เกิดขึ้นใหม่แบบนี้นะ คะเกิดขึ้นใหม่ ฮ่า เจ้าตัวแสบ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นพวกออมเป็นพวกออมชมพู ออมเงินออมทองอะไรนี้ก็เขาเรียกว่าประเภทเงินไหลหมดเลยนะเพียงแต่ว่ามันมีชื่อนะคะมันมีชื่อต่างๆแตกต่างกันไปเป็นร้อยๆชื่อนะ แล้วก็มีทั้งด่างและไม่ด่างนะ อย่างเช่นถ้ามูว่าโตแล้วนะเราก็ต้องทำค้างให้เขาอยู่เขาเรียกว่าปักเสานะอันนี้ปักเสาให้อยู่ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ประมาณ1 ปีนะคะประมาณ1 ปีนะคะปลูกจากกระถางเล็กๆนะอันนี้คุณยายกระถางใส่กระถาง15 นิ้วนะใส่กระถาง15 นิ้ว แล้วก็ทำหลักให้เขาเลยนะคะเขาก็จะไต่ขึ้นแบบนี้นะไต่ขึ้นไปอย่างนี้ นะคะพอเลยหลักเสร็จแล้วเราก็ต้องตัดเขานะคะตัดยอดออกมาชำใหม่เลยนะ ถ้าเราไม่ตัดยอดออกมาชำใหม่เขาก็ จะเลื้อยไปแบบนี้นะเขาก็จะเลื้อยไปแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เลื้อยแบบนี้นะ อันนี้ที่จริงเราต้องตัดแล้วนะตัดข้อ แล้วก็เอามาชำใหม่นะ หรือไม่ก็ล้างเขาขึ้นไปหาเสาหลักนะ ค่ะ อันนี้เป็นไม้ประเภท เราจะเรียกได้ว่าเป็นไม้ได้ทุกอย่างเลยนะคะเป็นไม้สวยงามประดับสวนประดับบ้านอะไรได้หมดเลยนะคะสามารถที่จะอยู่กับ ในร่มก็ได้นะคะกลางแดดก็ได้นะ 100% เลยนะ อันนี้คุณยายตากแดด 100% เลยนะคะ แล้วก็มาอันนี้ใบอย่างนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเงินประเภทเงินไหลเหมือนกันนะ ใบก็จะสวยนะ แต่ก็จะมีเขาก็จะมีทั้งด่างและไม่ด่างนะ แต่ว่าของคุณยาย แบบลักษณะแบบนี้คุณยายมีไม่ด่างนะแต่เขาจะใบเขาจะสีเขียวสดสดสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ สวยมากเลยนะ อยู่กับแดดนะอยู่กับแดด 100% เลยนะคะ นี่คะมันอันนี้คุณยายก็ เอาจาก นะคะ คุณยายก็เอามาจากไอ้ต้นที่คุณยายทิ้งแล้วนะไม่เห็นมันสวยดีคุณยายก็เอามาใส่กระถางใหม่ เขาก็จะได้ความสวยงามแบบนี้นะ ความสวยงามแบบนี้นะคะ สวยสีก็จะสวยมากเลยนะคะ ต้นไม้นะ ถ้าเรารักเขานะเขาก็รักเรานะ เขาก็สวยให้เราเห็นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นด่างนะ อันนี้ก็เงินไหลด่างนะ ปุ๋ยที่คุณยายใส่นะส่วนมากคุณยายก็จะใส่เป็นไอปุ๋ยออมมกคอสนะ คะ สูตรเสมอกันนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นปุ๋ยละลายช้านะ เราก็เหมือนกับว่าใส่แล้วเราอาจจะแบบว่าไม่นานๆเราใส่ทีนึงก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณยายก็พามาชมนะ พามาชมนะคะ เจ้าต้นเงินไหลนะ เงินประเภทเงินไหลแต่ว่ามีหลายชื่อนะคะ ชื่อ มันมีเป็นร้อยร้อยชื่อเลยนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าประเภทเงินไหลนะ เงินไหลมาเทมานะคะ หาปลูกไว้นะคะ เงินไหลมาเทมาเต็มบ้านนะคะ ให้โชคให้ลาภนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศก็ได้นะคะ ปลูกไว้สวยงามนะคะ ประดับบ้านนะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ